สวัสดีค่ะนะคะ ถ้าคนไหนที่กำลังมองหาสูตรที่ขาวเร่งด่วนนะคะ เราจะแนะนำสูตรนี้ สูตรยาสีฟันนะคะ แล้วก็มีมะนาวแล้วก็ยาสีฟันค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเห็นผลดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ ใน TikTok กับใน YouTube มีคนใช้เยอะมากเลย แล้วตอนนี้เราไปดูกันเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราไปดูกันเลยว่าวิธีการทำยังไงกันนะคะ ในสูตรนี้ก็มียาสีฟันนะคะ ของสายค่ะสายสีฟันของโกนเขตนะคะ แล้วก็เป็นยาสีฟันที่นิยมที่สุดใน TikTok ใน Facebook คนนำเยอะมากเลย แล้วก็ ยาสีฟันก็ลดรอยจุดด่างดำลดการอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะคะ มะนาวจะมีวิตามินซีสูงค่ะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวของเราได้อย่างอ่อนโยนนะคะ จึงช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสได้ทันทีนะคะ น้ำมะนาวเราจะใช้หนึ่งช้อนนะคะ เมื่อได้สองส่วนผสมแล้วก็เราไปคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ เอาไปคลุกให้เดียวกันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แล้วเมื่อเราใช้สูตรนี้นะคะ ยาสีฟันกับน้ำมะนาวเนี่ย เมื่อผิวเราขาวขึ้นแล้ว เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เพราะว่าผิวของเราใช้ไปสูตรนี้จะไวต่อแดดนะคะ ทางที่ดีก็คือว่า ทาครีมบำรุง ครีมกันแดดทุกๆครั้งต่อออกจากข้างนอกนะคะ เราออกไปข้างนอกก็ทาครีมกันแดดเลยนะคะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะ เอาสูตรนี้มาลองนะคะ เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผิวคุณจะขาวขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆนี้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะลอง อทาลงบนผิวของเราเนี่ย โอ้ มีความรู้สึก นี่ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราทาสูตรนี้ลงไป เราต้องต้องล้างหน้าให้สะอาดเลย แล้วก็ ทาที่ ผิวที่เราต้องการให้ขาวนะคะนะคะ ทาให้ผิวหน้าแล้วก็ผิวทั้งร่างกายก็ได้นะคะ นี่ เราก็ อ่า นี่ ทาลงไปนะคะ ทาลงไปเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีให้แห้ง แล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ ค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ สะอาดค่ะ คุณก็มีผิวสวยใสเลยนะคะ แค่นี้ง่ายๆ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ แล้ว เราไปล้างให้ทุกคนจะได้ดูนะคะ อันนี้หลังจากสองนาทีผ่านไปแล้ว มันจะแห้งแล้วใช่ไหมคะ นี่เราจะทำการล้างออกค่ะ อืม มันจะมีความหอม แล้วก็รู้สึกว่าผิวของเรานุ่มจริงๆเลยค่ะ นี่ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้ย ดูสิ น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ว้าว ดูสิผิวใสขึ้นจริงๆเลยนี่ รู้สึกว่าผิวสะอาดนะคะ แล้วก็ใสขึ้น สีแบบว่าเออ ต่างจากที่ผิวที่เรายังไม่ทาเลยนะคะ เราลองให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะถูก่อน โอเค มาดูกันเลย ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ลองดูเลยนะคะ สุดยอดเลย